สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สวนโนนหอมสุขใจนะครับ เดี๋ยวเอาต้นไม้มาแบ่งกันดูนะครับ ถ้าสนใจก็ F ได้นะครับ อันนี้เป็น หยิบเงินหยิบทองนะครับ อยู่ในตระกูลโคโลคาเชียนะครับ จะแตกต่างจาก กรอบเงินกรอบทองนะครับ คือตรงที่ใบมันไม่กรอบเข้าไปแล้วก็ก้านมันจะลายนะครับอันนี้เขาเรียกหยิบเงินหยิบทองนะครับ ราคา80 บาทนะครับ F ได้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น แก้วสารพัดนึกโบราณนะครับ ถ่ายย้อนแสงนิดนึงนะครับ ต้นสูงประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ทักได้นะครับ70 บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็น ตัวที่น่าจะเป็นตัวที่สวยที่สุดในตระกูลแก้วสารพัดนึกนะครับแต่มันจะมีแก้วสารพัดนึกโบราณแล้วก็แก้วสารพัดนึกตัวผู้แล้วก็แก้วสารพัดนึกตัวเมียนะครับ อันนี้มันจะมีการพลิ้วไหวแล้วก็ใบใหญ่ต้นสูงนะครับ ราคาไม่ตกนะครับก้านลายสวยงามนะครับ ส่วนอันนี้เป็นพญาจงอางแท้นะครับ ก้านจะลายใบเขียวนะครับ อยู่ในตระกูลเดียวกันกับแก้วสารพัดนึกนะครับเขาเรียกอโลคาเชียนะครับ นี่ครับ หัวและใบของเขาสามารถแก้พิษสัตว์แมลงมีพิษได้นะครับ แล้วก็พวกงูพวกอะไร แก้ได้นะครับ แต่ว่าเราต้อง ศึกษาวิธีใช้นิดนึงนะครับ สมุนไพรก็มีโทษได้นะครับ ถ้าหากไม่มีการศึกษาก่อนใช้นะครับ ตัวนี้เป็นภูปีกนกนะครับกระถางใหญ่ๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ขายไม่แพงนะครับ ใหญ่ๆแบบนี้80 บาทนะครับ สนใจทักได้นะครับ ไปตัดแยกได้เยอะเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้แต่งมันนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นภูทองนะครับ สวยงามนะครับ กำลังเป็นฟอร์มเลยนะครับ50 บาทนะครับ ทักได้นะครับ50 บาท ส่วนนี้เป็น เฟิร์นเกล็ดหอยนะครับ หรือว่าเกล็ดปลาหมออุดมทรัพย์นะครับ แล้วแต่ที่ท้องที่ที่เขาเรียกกันนะครับนี่บรรจุใส่ถุงนะครับ50 บาทครับ เวลาโตฟอร์มใหญ่มาสวยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นว่านตะขาบนะครับ หรืออีกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบันไดเศรษฐีนะครับ หัวและรากของเขาสามารถใช้แก้พิษพวกตะขาบแมลงสัตว์กัดต่อยได้นะครับ ก็สนใจก็ทักได้นะครับ50 บาทนะครับ กอหนาๆเลยนะครับ นี่ทำไว้ส่ง Shopee นะครับ ส่วนอันนี้เป็นโชคเก้าชั้นนะครับลูกด่างนะครับ กำลังสวยนะครับ รากกำลังงอกนะครับไปแต่งได้นะครับ สวยๆนะครับ อันนี้150 บาทนะครับ อันนี้ อันนี้กวักมรกตนะครับมี2กระถางนะครับฟอร์มเล็ก กระถางละ60 บาทนะครับสนใจทักได้นะครับ ตัวนี้เป็นค้ากระต่ายชมจันทร์นะครับ เรียกว่าค้าหูเสือนะครับ สวยงามนะครับ60 บาทนะครับ อันนี้เป็นค้า พลอยไพลินนะครับอยู่ในถุงขนาดนี้นะครับกำลังแทงหน่อขึ้น สวยงามนะครับพลอยไพลินเวลาเขาขึ้นฟอร์มสูงแล้วก็จะสวยนะครับ อันนี้เป็นม้าลายเรียกทรัพย์นะครับสวยนะครับ คือบางคนเขาก็เรียกม้าลายตัวผู้นะครับเป็นตระกูลค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับพวกนกกระเหว่านะครับ ค้าม้าลายเรียกทรัพย์เมื่อกี้50 บาทนะครับแล้วก็นี่เป็นค้า กระเหว่าแดงนะครับ หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากระเหว่าตัวเมียนะครับ ครับนี่ก็50 บาทนะครับเวลามันเต็มฟอร์มสวยมากนะครับ ผมแยกอันนี้เป็นกระเหว่าตัวผู้นะครับหรือว่ากระเหว่าเขียวนะครับ มันแสงมันไม่ให้นะครับ เพราะใส่แก้วชาไข่มุกนะครับ50 บาทสนใจทักได้นะครับอันนี้เป็นม้าลายตัวเมียนะครับเป็นม้าลายตัวเตี้ยนะครับ ที่ ใบมันสวยงามนะครับมันกำลังแตกฟอร์มนะครับถ้าขึ้นฟอร์มดีๆก็ราคาหลักร้อยขึ้นนะครับ นี่50 บาทนะครับสนใจทักได้นะครับ อันนี้คาถาทองครับกำลังออกดอกสวยนะครับ50 บาทนะครับสนใจทักนะครับ อันนี้อโกนิมาเศรษฐีใบละพันนะครับมี2หน่อนะครับ ต้นแม่สามารถตัดสับได้อีกนะครับกำลังแตกหน่อขึ้นมา สวยครับนี่100 บาทนะครับ นี่เงินนะครับเงินฟอร์มใหญ่นะครับสวย ครับไปจะเชิญครับ จะทักได้นะครับมี1หน่อ2หน่อ3หน่อ4หน่อแล้วก็ต้นแม่อีกต้นหนึ่งนะครับต้นแม่สามารถสับได้หลายท่อนนะครับ120นะครับทักได้นะครับ อันนี้มอนสเตอร่าใจแอนหัวชิดนะครับ สวยนะครับกำลังแตกใบใหม่นะครับ ใบใหญ่สวยแข็งแรงนะครับ ส่งแบบถอดรากนะครับ หุ้มให้อย่างดีนะครับ ราคา200 บาทนะครับทักได้ครับ มี2ต้นนะครับ อันนี้เป็นพญาจงอางแท้นะครับจงอางต้นใหญ่นะครับอยู่ในตระกูลเดียวกันกับแก้วสารพัดนึก หรือว่าเรียกว่าอะโลคาเชียนะครับดูก้านครับ ต้นเล็กก็มีนะครับที่ผมนำเสนอไปก่อนหน้านั้น50 บาทนี่เป็นต้นใหญ่นะครับ250 บาทนะครับ ขายเพียบนะครับอยู่ข้างล่างกำลังแตกหน่อขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นบอนกระดาษ ลายนะครับ บอนกระดาษก้านลายนะครับ สวยใบก็ลายนะครับก้านก็ลายนะครับใบเขาจะออกลายสีทองๆนะครับ สวยมี3หน่อนะครับแบบ มี4หน่อนะครับตัดสดให้นะครับ รับรองไม่ตายนะครับ หน่อขนาดนั้นนะครับขายหน่อละ100 บาทนะครับหน่อใหญ่200 บาทนะครับที่เห็นอยู่นี้ครับ หน่อละ100มี3หน่อนะครับสนใจทักก่อนได้นะครับ อันนี้เป็น เปเปอร์เขียวนะครับ สวยดีนะครับ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะครับ ถางเล็ก50 บาทนะครับ พูแอปเปิลนะครับชำยอดเดียวนะครับกำลังแตกยอดขึ้นกำลังสวยนะครับ50 บาทนะครับยิ่งโตยิ่งสวยนะครับแอปเปิล นี่ก็เป็นแอปเปิลมาจากต้นเดียวกันนะครับ แต่เขาออกยอดเขียวนะครับ ใบล่างนี้ก็ด่างอยู่นะครับ นี่ก็ขายถูกๆเหมือนกันนะครับ50 บาทนะครับ นี่เป็นออมเงินแคะนะครับ ยังเป็นต้นเล็กอยู่นะครับ50 บาทนะครับ อันนี้เป็นพลูราชินีหินอ่อนนะครับ30 บาทนะครับ มันมียอดเดียวนะครับ แต่ไปตัดยอดออกแล้วก็เสียบข้างๆแล้วมันก็แตกออกแล้วครับ อันนี้เป็นพลู งาช้างนะครับกำลังสวยนะครับ งาช้างก็50 บาทนะครับชำหลายยอดนะครับ เป็นพลู ออมชมพูอันนี้เป็นออมชมพูนะครับ สวยงามนะครับ กระถางสีนะครับกำลังแตกหน่อขึ้นมา อันนี้80 บาทนะครับ อันนี้เป็นพลูใบเงินนะครับ ยังไม่ได้แต่งมันเท่าไหร่นะครับ มันยังมีใบ อันนี้เป็นพลูเงินนะครับ ยังไม่ได้ตัดแต่งฟอร์มมันนะครับ ถ้าตัดแต่งฟอร์มมันจะสวยกว่านี้นะครับ แต่อันนี้ก็ขายแบบราคาถูกๆไปนะครับ สามารถไปแล้ว ขยายได้นะครับ นี่คือไหลของมันนะครับ60 บาทนะครับ สนใจทักได้นะครับ อันนี้พลู อินโดนะครับ เนี่ยครับสวยครับ50 บาทครับ กระถาง4 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นพลูแนบอุรานะครับเพิ่งตัดชำมาติดแล้วนะครับแทงยอดขึ้นมาแล้ว สนใจก็ทักได้นะครับ50 บาทครับพลูแนบอุรา ออมทองนะครับชำในแก้วชาไข่มุกนะครับ50 บาทเหมือนกันนะครับ สวยนะครับแอมทอง นี่เป็นออมหน้าแคะนะครับ กระถาง4 นิ้วนะครับ50 บาทสนใจทักได้นะครับ อันนี้เป็นออมซับแคะนะครับกระถาง4 นิ้วครับ สนใจทักได้ครับ50 บาทนะครับตอนนี้ส่วนนี้เป็นออมมณีนะครับ ต้นใหญ่นะครับเห็นไหมครับ สามารถอีกสักพักก็ขยายได้แล้วนะครับ ใบสวยนะครับออมมณี60 บาทนะครับ กระถาง8 นิ้วนะครับเอ้ยกระถาง6 นิ้วนะครับ สนใจทักได้ครับ อันนี้ออมนาคใหญ่นะครับออมนาคต้นใหญ่ กระถาง4 นิ้วนะครับ30 บาทสนใจทักได้ครับนี่เป็นออมนาคใหญ่นะครับกระถาง4 นิ้วเหมือนกันนะครับ30 บาทสนใจก็ทักได้ครับ อันนี้เป็นบอนสีนะครับฮกหลงนะครับ อยู่ในตระกูลฮกหลงนั่นแหละครับ สวยครับ50 บาทนะครับ สนใจทักนะครับอันนี้ก็เป็นบอนสีเหมือนกันนะครับ เป็น กวักโพทองนะครับเฮ้ยกวักโพเงินนะครับ สวยนะครับ สีเขียวหัวใหญ่นะครับ อยู่นี้เป็นหัวข้ามปีนะครับ อันนี้80 บาทนะครับ มี2ยอดนะครับ แต่ว่าข้างล่างเป็นหัวใหญ่นะครับ เพราะว่าผมทำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แต่จะใหญ่แค่ไหนผมก็จำไม่ได้นะครับ แต่ว่ามีหัวแน่นอนนะครับ ส่วนอันนี้เป็นกวักนะครับเรียกกวักกรอบเงินกรอบทองนะครับ เป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ ตั้งบนโต๊ะทำงานได้นะครับ ตัดแต่งได้นะครับ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะครับ กวักกรอบทรัพย์นะครับ อยู่ในตระกูลเดียวกันกับพวก นกน้อย พวกสแยกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้เป็นหาเงินหาทองนะครับ เป็นต้นฟอร์มแม่นะครับ ไม่ได้ขายนะครับแต่มีลูกขายนะครับ นี่ลูกเขามีหลายหน่อเลยนะครับสนใจทักได้เลยครับเนี่ย80 บาทนะครับ มี2กระถางนะครับกำลังออกดอกสวยเลยนะครับ นี่คือดอกของเขานะครับน่ารักดี ส่วนอันนี้เป็น โชคเก้าชั้นนะครับ โชคเก้าชั้น100 บาทนะครับสวยนะครับ ไปแต่งรากได้แล้วนะครับรากเดินข้างล่างเยอะเลย ส่วนอันนี้เป็น นางพญาไร้ใบนะครับ สามารถตัดแต่งทรงพุ่มได้นะครับ นางพญาไร้ใบก็50 บาทนะครับ อันนี้เป็นเศรษฐีเรือนนอกนะครับ พุ่มใหญ่ กำลังออกดอกสวยเลยครับ คนละอย่างกันกับตัวนี้คนเอาตัวนี้ไปโมเมบอกว่าเศรษฐีเรือนนอกอันนี้ไม่ใช่นะครับเศรษฐีเรือนนอกคือตัวนี้นะครับ ลักษณะของใบเขาจะอ่อนกว่าแล้วก็ ริ้วเขาจะเยอะกว่านะครับ แยกเลย กระถางนั้นก็กระถางนี้ก็ขายนะครับ80 บาทนะครับสนใจทักได้นะครับกระถางใหญ่ ไปแยกได้เยอะเลยครับกำลังออกดอกเต็มเลยครับเนี่ย ส่วนนี้เป็นเศรษฐีเรือนในนะครับ เศรษฐีเรือนในกระถาง6 นิ้วนะครับเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับมีลูกด้วยเห็นไหมครับ ลูกของเขา สวยงามนะครับผมไม่ค่อยได้ทำความ ไม่ค่อยได้ดาหญ้ามันไม่ค่อยได้ดึงหญ้ามันแล้วก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้มัน แต่ก็สวยนะครับ50 บาทนะครับ สนใจทักได้นะครับ ส่วนนี้เป็นพวกนกคุ้มนะครับกำลังแตกยอดขึ้นเต็มเลยนะครับ สนใจก็ทักได้นะครับถุงละ80 บาทนะครับ มีตาหน่อเพียบนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันกำลังแทงยอดออกมาเยอะเลย สวยๆทั้งนั้นนะครับนกคุ้มผมคัดมาอย่างดีแล้วก็ทางกันเป็นหัวเก่าข้ามปีด้วยนะครับ รับรองใบใหญ่ทุกอันครับ80 บาทนะครับสนใจทักได้นะครับ อันนี้ออมชมพูนะครับ ที่ให้ดูลูกมันเมื่อกี้นี้นะครับ80 บาทลูกมันนะครับ อันนี้เป็นมหานิยมด่างนะครับ ถุงละ80 บาทนะครับ มหานิยมด่าง อันนี้ก็จะเป็นเศรษฐีขอทรัพย์นะครับ นี่ฮะ ข้างในที่มีเศรษฐีขอทรัพย์ แล้วก็มีเศรษฐีไซงอนนะครับเศรษฐีไซงอน เศรษฐีไซงอน60 บาทนะครับ ขายราคาส่งเลยครับ แล้วก็เศรษฐีขอทรัพย์ก็60 บาทนะครับ อันนี้เป็นกะเลกะล่อนนะครับ กะเลกะล่อนเหลือไม่กี่กระถางแล้วนะครับ ขายราคาพิเศษให้นะครับ150 บาทนะครับ ยังไม่ออกดอกนะครับถ้าออกดอกสวยกว่านี้นะครับ ทีนี้มันยังไม่ออกดอกนะครับ มีบางกระถางที่ออกดอกแล้วนี่ผมแซมกาฝากเข้าไปให้นะครับสวยดีนะครับ ดกๆหนาๆทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นกล้วยไม้ที่ สวยงามมากนะครับทั้งดอกและใบนะครับ อันนี้เป็นรวยไม่เลิกนะครับ มีแดดย้อนแสง นี่ครับ ให้รวยไม่เลิกนะครับ 60 บาทนะครับทักได้ครับ ก็นี้เป็นกวักกอบทรัพย์นะครับ ก็ขายอยู่60 บาทนะครับ ถุงมันจะใหญ่นิดนึงนะครับถ้าเวลาส่งจริงๆก็อาจจะถอด ถุงลงมาแล้วก็ลดดินลงมานะครับแต่รับประกันว่ารอดแน่นอนนะครับก็ไปถึง ครับ สวยนะครับ กวักกอบทรัพย์60 บาทนะครับ ส่วนอันนี้เป็น นี่ พัดโบกริ้วทองนะครับ มันอยู่ในร่มเกินนะครับมันก็เลยออกเขียวๆนะครับ มันจะมีหน่อเล็กนะครับ เนี่ยหน่อเล็กนะครับพัดโบกริ้วทอง100 บาทนะครับอันนี้หน่อใหญ่นะครับ150 บาทนะครับส่วนแบบถอดกระถางนะครับ นี่เป็นเอื้อง ไหมนานะครับสวยนะครับดอกเขา ออกเป็นสีชมพูนะครับน่ารักนะครับขาวๆออกชมพูนะครับ มันเป็นกระถางหนึ่งมันมีหลายหน่อนะครับ แล้วก็ผมใส่แบบหนักเลยนะครับแต่ถ้าเอาจริงๆเดี๋ยวผมแยกให้นะครับหน่อละ50 บาทนะครับ เดี๋ยวห่อตุ้มไปให้นะครับรอดแน่นอนครับช่วงนี้เป็นช่วง การเติบโตของเขานะครับ เพราะว่าเอื้องไม้นานั้นมันไม่ได้เพาะยากนะครับแค่ตัดกิ่งมันไปชำมันก็ออกแล้วครับ อันนี้เม่นนะครับเม่นแค่ 60 บาทนะครับมีกระถางเดียวนะครับ แล้วก็จะมีอายนะครับมีอายที่มันใช้ใบมันชำนะครับมันก็จะกลายมาเป็นสี ไม่เป็นโกลเด้นนะครับแต่มันเป็นกรีนนะเป็นสีเขียวนะครับ50 บาทนะครับเป็นลิ้นมังกรแคะนะครับ ครับส่วนนี้เป็นกวักพระพรหมใบสั้นนะครับ80 บาทนะครับกวักพระพรหมใบสั้นมีหน่อเต็มเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับลูกเขากำลังขึ้นมา สวยเหมือนกันนะครับเวลาเขาโตเต็มฟอร์มมานะครับ ไปดูคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้ได้นะครับ นี่ครับหน่อเขาเต็มเลยครับคุ้มนะครับ80 บาทไปแป๊บเดียวก็แยกขายได้แล้วนะครับ นี่เป็นสโนว์ดรอปนะครับต้นใหญ่ๆนะครับ เสียดายนะครับอันนี้มันใหญ่เกินส่งไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใครสู้ราคาก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยวส่งให้นะครับ ก็ไม่แพงหรอกครับมันจะไปแพงในส่วนของค่าส่งนะครับ เพราะว่าสินค้ามันขนาดใหญ่นะครับแต่ว่า เอาไปทำนี่สุดยอดเลยนะครับ ไปขยายได้เยอะนะครับอันนี้ก็เป็น แม่พันธุ์ของ โกนิมาเศรษฐีใบละพันนะครับเขาก็จะสูงประมาณนี้แล้วครับแต่ถ้าตัดเขาก็จะแตกออกเป็นพุ่มเราสามารถควบคุมความสูงเขาได้นะครับ ถ้าเราตัดเขาก็จะแตกออกด้านข้างเต็มไปหมดนะครับสวยงามมากนะครับ นี่เป็นผีเสื้อราตรีนะครับชำใส่แก้วกาแฟตอนที่กระถางมันแพงนะครับ ก็สวยนะครับ50 บาทนะครับเวลาปล่อยเป็นพุ่มใหญ่ๆสวยนะครับ อันนี้จะเป็นแสงเงินแสงทองนะครับ ขายเหมือนกันนะครับหน่อเพียบเลยนะครับ70 บาทครับ อันนี้เป็นเงินเต็ม เขียวหมื่นปีนะครับมี2หน่อนะครับ ขายเหมือนกันครับ60 บาทครับ อันนี้เป็นเงินเงินเงินนะครับ60 บาทเหมือนกันนะครับต้นใหญ่ๆนะครับ ส่วนอันนี้ไม่รู้จักชื่อมันนะครับ เป็นอโกเนมาที่น่าจะกลายมาจากพวกอัญมณีนะครับ ก็อันนี้ก็ราคา80 บาทนะครับถอดกระถางนะครับ อันนี้เป็นอัญมณีชมพูนะครับ ขายเหมือนกันนะครับ80 บาทครับ นี่เป็นเงินเต็มบ้านนะครับต้นใหญ่นะครับไปทำแม่ได้นะครับขายเหมือนกันครับ100 บาทครับ ส่วนอันนี้จะเป็น เศรษฐีใบละพันนะครับที่ผมให้เห็นต้นใหญ่เมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเราไปตัดเขาก็จะแตกออกด้านข้างนะครับแล้วมันก็เลี้ยงเขาไว้เรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะแตกออกด้านข้างเองนะครับ สวยงามมากนะครับเศรษฐีใบละพันเป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น มันจะถูกแดดนะครับใบมันจะแห้งๆนิดนึงนะครับเขาเรียกว่ากวักมหาราชนะครับมี2กระถางนะครับมีลูกเต็มเลยนะครับ ขาย80 บาททั้ง2กระถางนะครับ กระถางละ80 บาทนะครับ อันนี้เป็นแก้วแคะนะครับ แก้วแคะไม้ที่ เขาไปทำบอนไซนะครับ อันนี้ก็พุ่มใหญ่นะครับมีหลายลำต้นนะครับ นะครับ อันนี้ขายอยู่150 บาทนะครับ แก้วแคะ อันนี้เป็น เศรษฐีรวยทรัพย์นะครับ เป็นต้นฟอร์มเล็กนะครับ เป็นพุ่มสวยนะครับพุ่มละ100 บาทนะครับทักได้นะครับเศรษฐีรวยทรัพย์ ส่วนนี้ก็เป็น ไม้เท้า เขาเรียกไม้เท้าอะไรนะ ผมจำไม่ได้ขอโทษทีนะครับน่าจะเป็นไม้เท้าผู้เฒ่าหรือว่า ไม้เท้าฤาษีนะครับแต่บางคนเขาก็เรียก ป้วยเซียนนาคราชนะครับ เวลาเขาออกดอกก็สวยนะครับเราเขาลำต้นใหญ่สูงนะครับ เลื้อยเหมือนกับตัวพญานาคนะครับ นิยมปลูกไว้เสริมบารมีนะครับเพราะว่าใบของเขาจะแผ่กระจายรอบทิศทางนะครับแล้วก็แข็งแรง โคนก้านเขาจะเป็นสีแดงนะครับดอกเขาก็เป็นสีแดงสวยน่า รักนะครับส่วนอันนี้จะเป็นนาคราชนะครับ นี่นาคราชเขียวนะครับแต่ว่าเขาอยู่ในแดดนะครับก็มันจะมีใบล่างเป็นสีแดงนะครับ อันนี้50 บาทนะครับ ส่วนไอ้ปุยเซียนนาคราชนั้นก็100 บาทนะครับสนใจทักได้นะครับ อันนี้ก็100 บาทนะครับ อันนี้เป็น พูแอปเปิลชำยอดนะครับ2ยอดนะครับสวยนะครับ100 บาทสนใจทักนะครับ ลายสวยนะครับ อันนี้เป็น ออม เพชรนะครับ ออมเพชร50 บาทนะครับสนใจทักนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น บอนสีนะครับผีเสื้อชมพูนะครับเวลาเขาเป็นพุ่มสวยงามมากนะครับเขียวตัดชมพูเข้มนะครับ มันยังมีอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาแนะนำชื่อของเขาอีกทีหนึ่งนะครับ พร้อมกับราคาที่แบ่งปันนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ มันเยอะเกินแล้วครับ